คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีเพื่อนเก่าทุกๆคนแล้วก็สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปต้อมวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ให้ต้อมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ กดแชร์ให้ต้อมด้วยนะ ต้อมมีแนวทางหวยลาวหวยฮานอยลาวสตาร์หวยหุ้นหวยรัฐบาลไทยแล้วก็เลขเด่นคนดังเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครนะคะ วันนี้ต้องมีแนวทางหวยลาวสตาร์ชุดสามตัวเน้นๆมาฝากนะคะเพื่อนๆ มีหกชุดเหมือนเดิมนะคะ ชุดสามตัว เรามาเริ่มดูตัวแรกกันเลยนะคะเพื่อนๆ ศูนย์ ห้า หนึ่งนะคะ สอง สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปดนะคะ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เจ็ด หนึ่ง แปดค่ะ เพื่อนๆคะที่สำคัญนะคะเพื่อนๆต้องบอกไว้ทุกๆคลิปเลยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพื่อนๆท่านไหนยังไม่ชอบเลขสามตัวที่ต้อมเจาะให้นะคะ ไปดูคลิปตารางลาวสตาร์นะคะนำเลขในตารางไปจับชุดเลขสามตัวเองก็ได้นะคะเพื่อนๆ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย